วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราก็จะมานำเสนอการเขียนโปรแกรม Matlab เพื่อแก้ปัญหาการหากฎรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะก็คือ โจทย์ทางคณิตศาสตร์ในระดับอุดมศึกษา คือเนื้อหาเกี่ยวกับการหาค่า integrate function โดยใช้กฎรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และการหาค่าความผิดพลาด เนื่องจากการคำนวณด้วยมนุษย์นั้นทำให้เราเกิดความผิดพลาดได้สูงค่ะ และต้องใช้เวลาอย่างมากในการคำนวณ แต่การใช้โปรแกรมเนี่ยทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำขึ้น และประหยัดเวลามากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโจทย์ที่สนใจค่ะ โจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ในบทเรียนชั้นระดับอุดมศึกษา จงหาอินทิเกรตของฟังก์ชัน exponential ลบ x ยกกำลังสอง ขอบเขตล่างศูนย์ขอบเขตบนหนึ่ง เมื่อ n เท่ากับสิบ พร้อมทั้งหาความผิดพลาดของฟังก์ชันค่ะ จากกฎของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะ จะได้ว่า อินทิเกรตของฟังก์ชัน f(x) ขอบเขตล่าง a ถึง b ขอบเขตบน b เท่ากับ h ส่วนสองคูณ f ศูนย์ f x ศูนย์บวก f x n บวกสองซิกมา f x i ค่ะ สูตรการหาค่าผิดพลาดนะคะ คือ ค่าสมบูรณ์ของ r น้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ b ลบ a ส่วน สิบสอง คูณ h ยกกำลังสองคูณ ค่าที่มากที่สุดของค่าสมบูรณ์ h กำลังสองของ xi ค่ะ จากโจทย์นะคะ เราจะแทนค่าตัวแปรค่ะ จากขอบเขตบนนะคะจบจากขอบเขตล่างนะคะ คือ a ค่ะ เท่ากับศูนย์ขอบเขตบนนะคะ คือ b เท่ากับหนึ่งฟังก์ชัน f(x) นะคะ เท่ากับ exponential ลบ x ยกกำลังสอง n นะคะ เท่ากับสิบค่ะ h นะคะ ดังนั้นนะคะ h จึงเท่ากับ b ลบ a ส่วน n x ศูนย์เท่ากับ a xn เท่ากับ b xi เท่ากับ x ศูนย์บวก h i h ค่ะ ซึ่ง i นะคะ จะเท่ากับศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึง n ค่ะ ดังนั้นนะคะ a จึงเท่ากับศูนย์ b จึงเท่ากับหนึ่ง n จึงเท่ากับสิบ h จึงเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน x ศูนย์นะคะ เท่ากับศูนย์ x หนึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง x สองเท่ากับ ศูนย์จุดสอง x สามเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ไปเรื่อยๆ ค่ะ จนถึง xn นะคะ xn จะเท่ากับหนึ่งค่ะ ซึ่ง xn เท่ากับ b ผังข้อมูลการเขียนโปรแกรมนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องรับข้อมูลค่ะ input เราจะ input ขอบเขตบนค่ะ คือค่า a ขอบเขตล่างนะคะ คือค่า b แล้วก็ค่า n ค่ะ แล้วก็ค่าแล้วก็ฟังก์ชันที่ต้องใช้คำนวณคือ fx ค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะ คือข้อมูลส่งออกนะคะ หรือ output ค่ะ เราจะแสดงคำตอบนั่นคือตัวแปร a แล้วก็แสดงค่าความผิดพลาดของฟังก์ชันนะคะ นั่นคือตัว r ใหญ่ค่ะ การประมวลผลนะคะ เริ่มต้นนะคะ รับค่า x a b n f คำนวณหาค่า h แล้วก็ค่าค่า p ค่ะ จากนั้นนะคะ รับค่า p แล้วก็ค่า fxi ค่ะ เงื่อนไขในการตัดสินใจนะคะคำนวณค่า fx ศูนย์ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็แสดงค่า fx ศูนย์ให้เป็นทศนิยม คำนวณค่า fxn แสดงค่า fxn เป็นทศนิยม คำนวณค่า a ใหญ่ แสดงค่า a ใหญ่ คำนวณหาค่าของ df สอง คำนวณหาค่าของ sdf สอง คำนวณหาค่าของ a d df สอง คำนวณหาค่า m คำนวณหาค่า r เล็ก คำนวณหาค่า r ใหญ่ แล้วก็แสดงผลค่า a แสดงผลค่า r ใหญ่ จากนั้นก็สิ้นสุดค่ะ ผังการเขียน flowchart นะคะ ก็จะเริ่มต้นค่ะ จากนั้นก็รับค่าข้อมูลของ a x a b n f จากนั้นนะคะก็ประมวลหาค่า h แล้วก็ค่า p ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการรับค่า p แล้วก็ค่า fx นะคะ ต่อไปค่ะเป็นเงื่อนไขการตัดสินใจค่ะ ตัดสินใจเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดถูกต้องนะคะ เราก็จะทำ ถ้าเกิดถูกต้องนะคะ เราจะต้องไปหาค่า q ค่ะ q q เท่ากับ f f p นะคะ ถ้าเกิดได้ค่าแล้วก็จะเท่ากับ p เท่ากับ p บวกหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะไปคำนวณค่าของ fxi นะคะ fxi เท่ากับ fxi บวก p นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะวนกลับซ้ำไปที่เดิมนะคะ ถ้าเกิดข้อมูลเป็นเท็จ เราจึงจะคำนวณหาค่าของ fx ศูนย์ซึ่งค่าของ fx ศูนย์เนี่ยเท่ากับ fa ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะแสดงผลค่ะ ให้ fx ศูนย์เป็นทศนิยม จากการแสดงผล fx ศูนย์เป็นทศนิยมเสร็จแล้ว เราก็จะไปคำนวณหาค่า fxn ค่ะ เท่ากับ fb ค่ะ ต่อมานะคะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็น แสดงผล fxn ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะคำนวณค่าของ a นะคะ โดยที่ a เนี่ยเท่ากับ h ส่วนสองคูณด้วยฟังก์ชัน x ศูนย์บวกฟังก์ชัน xn บวกสองคูณซิกมาฟังก์ชัน fx xi ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะคำนวณหาค่า df สองค่ะ โดย df สองเนี่ยเท่ากับ diff กำลังสองของ fx ค่ะ จากนั้นนะคะหาค่า sdf สองซึ่งคือการแทนค่า x เข้าไปในฟังก์ชันของ df สองค่ะ ต่อมานะคะหาค่าของ addf สองก็คือค่าสมบูรณ์ของ sdf สองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะคำนวณหาค่า m ค่ะ ซึ่งค่า m เนี่ยคือค่ามากที่สุดของ addf สองค่ะ จากนั้นนะคะ เราคำนวณหาค่า r ค่ะ ซึ่งค่า r เนี่ยเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a ลบ b ค่าสมบูรณ์ของ b ลบ a ส่วน สิบสอง คูณ h กำลังสองคูณ m ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคำนวณหาค่า r ใหญ่ค่ะ ซึ่งค่า r ใหญ่เนี่ยก็คือค่าของ r เล็กซึ่งเป็นทศนิยมค่ะ ต่อมานะคะเป็นหน้าต่อไปค่ะ เราจะแสดงผลของฟังก์ชัน โดยแทนค่า a ด้วย เจ็ด ตำแหน่งค่ะ โดยเป็นทศนิยม สี่ ตำแหน่ง ต่อไปพิมพ์บรรทัดเริ่มบรรทัดใหม่ ต่อมาหาค่าความ ต่อไปนะคะ แสดงค่าความผิดพลาดของฟังก์ชัน โดยแทนค่าเป็น r จำนวน แปด ตำแหน่ง ทศนิยม ห้า ตำแหน่ง พิมพ์บรรทัดต่อไปเป็นบรรทัดใหม่ ก็สิ้นสุดแผนผัง flowchart ค่ะ
ฟังก์ชันที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม Matlab เรื่องการหากฎของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ฟังก์ชัน sim ใช้เพื่อประกาศตัวแปร x สอง ฟังก์ชัน input ใช้เพื่อรับข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมค่ะ สาม ฟังก์ชันบวก ลบ คูณ หาร ใช้ในการคำนวณเพื่อหาค่าค่ะ สี่ ฟังก์ชัน while นะคะ ใช้เพื่อตรวจสอบค่าว่าจริงหรือเท็จค่ะ ห้า ฟังก์ชัน diff นะคะ ใช้เพื่อหาค่าอนุพันธ์ของอันดับต่างๆ หก ฟังก์ชัน sub ค่ะ ใช้เพื่อแทนตัวแปรในการคำนวณค่ะ เจ็ด ฟังก์ชัน abs ค่ะ ใช้เพื่อแปลงเป็นค่าสมบูรณ์ แปด ฟังก์ชัน double ค่ะ ใช้เพื่อแสดงผลเป็นทศนิยม เก้า ฟังก์ชัน fprint นะคะ ใช้เพื่อแสดงค่าหรือแสดงข้อความออกมาให้ผู้ใช้งานได้เห็นค่ะ โปรแกรมที่เขียนนะคะ ก็จะมีบรรทัดที่หนึ่งนะคะ เราจะแสดงค่า sim x ก่อนนะคะ เพื่อประกาศตัวแปร x ค่ะ ครั้งที่สอง a input นะคะ ขอบเขตล่างของฟังก์ชัน b input ขอบเขตบนของฟังก์ชัน n เท่ากับ input n f เท่ากับ input fx h เท่ากับ b ลบ a หารด้วย n นะคะ p เท่ากับ a บวก h fxi เท่ากับศูนย์ต่อไปนะคะ เป็นการใช้คำสั่ง while นะคะ p น้อยกว่าเท่ากับ b ลบ h q เท่ากับ sub fxp p เท่ากับ p บวก h fxi เท่ากับ xfi บวก q แล้วก็จบ loop while นะคะ ต่อไปนะคะ fx ศูนย์เท่ากับ sub fxa ต่อไป double fx ศูนย์ fxn เท่ากับ sub fxb double fxn a เท่ากับ h หารสองคูณ fx ศูนย์บวก fxn บวกสองคูณ fxi df สองเท่ากับ diff f สอง add f สองเท่ากับ abs adf สอง m เท่ากับ max add r เท่ากับ a สองคูณ h ยกกำลังสองคูณ m r เท่ากับ double r f print คำตอบเปอร์เซ็นต์เจ็ดจุดสี่ f a แล้วก็บรรทัดต่อไปนะคะ บรรทัดสุดท้ายจะเป็น f print ค่าความผิดพลาดของฟังก์ชันค่ะ เป็นเปอร์เซ็นต์แปดจุดห้า f r ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างการใช้งานของโปรแกรมการหากฎรูปสี่เหลี่ยมคางหมู อันดับแรกนะคะ เราต้องเปิดโปรแกรม Matlab นะคะ ในภาพที่เราแสดงนะคะ จะเป็นโปรแกรม Matlab จาก mobile นะคะสองนะคะ เราจะกดบวกนะคะ ตรงที่เครื่องหมายบวกด้านซ้ายมือข้างบนนะคะ ส่วนสามนะคะ ให้เราเลือกไปที่สามนะคะ ให้เราเลือกไปที่คำว่า new script นะคะสี่ค่ะ โปรแกรมนะคะจะขึ้นให้ตั้งชื่อ เราสามารถตั้งชื่อไฟล์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกดคำว่า create เลยค่ะ จากนี้ต่อไปนะคะ เราสามารถเขียนคำสั่งลงไปในโปรแกรมได้เลยค่ะคำสั่งนะคะก็จะเป็นคำสั่ง sim x a เท่ากับ input ขอบเขตล่างของฟังก์ชัน b เท่ากับ input ขอบเขตบนของฟังก์ชัน n เท่ากับ input x เท่ากับ input h เท่ากับ b ลบ a หาร n p เท่ากับ a บวก h fxi เท่ากับศูนย์แล้วก็เป็น loop while นะคะ แล้วก็จบ loop while เป็นแล้วต่อไปก็จะเป็น fx ศูนย์เท่ากับ sub fxa นะคะ แล้วก็ double fx ศูนย์ fxn เท่ากับ sub fxb double fxn a เท่ากับ h หารสองคูณ fx ศูนย์บวก fxn บวกสองคูณ fxi df สองเท่ากับ diff f สอง sd f สองเท่ากับ sub f เท่ากับ sub df สอง f x a h b addf สองเท่ากับ abs sdf สอง m เท่ากับ max addf สอง r เท่ากับ abs b ลบ a หารด้วย สิบสอง คูณ h ยกกำลังสองคูณ m ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็น r เท่ากับ double r f print คำตอบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดเจ็ด a นะคะ แล้วก็เป็นต่อไปนะคะก็จะเป็น f print ค่าความผิดพลาดของฟังก์ชันค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ แปดจุดห้า แล้วก็เป็นการจบค่ะ แล้วก็จะได้หน้าตาโปรแกรมดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถกดเครื่องหมายสามเหลี่ยมนะคะ ตรงด้านซ้ายมือค่ะ มันก็จะรันโปรแกรมให้เราได้ดังภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราสามารถนำโปรแกรมนะคะที่เราได้แล้วนะคะ มาเปรียบเทียบกับการคำได้ดังไปแล้วก็เลื่อนต่อไปเลยจบแล้วสรุป
ต่อมานะคะก็จะเป็นการสรุปการหากฎรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ในการเขียนโปรแกรมนั้นเราจะใช้สูตรของกฎรูปสี่เหลี่ยมคางหมู และสูตรหาค่าความผิดพลาดมาช่วยในการคำนวณของโปรแกรมด้วย เพื่อให้มีความแม่นยำ ความถูกต้อง และความผิดพลาดที่น้อยที่สุดค่ะ และเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนในการคำนวณค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือ การเขียนโปรแกรม Matlab เพื่อแก้ปัญหาการหาภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ที่มาและความสำคัญของโจทย์ปัญหาทางคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อมูลที่เราเลือกมาศึกษานั้นจะเกี่ยวกับภาษีในการซื้อสินค้าเพื่อให้ทราบเกี่ยวกับผลต่างระหว่างราคาสินค้าที่ขายกับราคาที่ซื้อมา เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อการเลือกซื้อสินค้าค่ะ
โจทย์ที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะยกตัวอย่างโจทย์นี้มานะคะ คือห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ออกใบเสร็จรับเงินค่าทีวีให้กับลูกค้าในราคา สี่หมื่นสองพัน บาท โดยใบเสร็จเขียนไว้ว่าราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม อยากทราบว่าราคาที่ยังไม่รวมภาษีของทีวีเครื่องนี้เป็นจำนวนเท่าใด วิธีทำนะคะ เราจะเอาราคาทีวีที่รวมภาษีมาแล้วก็คือราคา สี่หมื่นสองพัน บาท ผู้ซื้อต้องจ่ายภาษีในอัตราร้อยละเจ็ด นั่นคือราคาสินค้า หนึ่งร้อย บาท เป็นราคาภาษี ศูนย์จุดเจ็ด คูณ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับ เจ็ด บาทค่ะ ถ้าราคาสินค้า สี่หมื่นสองพัน บาท เป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว เราก็จะนำ ศูนย์จุดเจ็ด คูณ สี่หมื่นสองพัน บาท จะเท่ากับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท นั่นคือราคาสินค้าที่ไม่รวมภาษี คือ สี่หมื่นสองพัน ลบ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ เท่ากับ สามหมื่นเก้าพันหกสิบ บาทค่ะ ดังนั้นราคาที่ยังไม่รวมภาษีเครื่องนี้นะคะ เป็นเงิน สามหมื่นเก้าพันหกสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะ ผังงานของโปรแกรม หนึ่งนะคะ เราจะรับข้อมูล input เป็นราคาสินค้า เราจะให้แทนค่า P นะคะ และภาษีแทน V สองนะคะ ข้อมูลก็คือ output ราคาสินค้าที่ไม่รวมภาษี สามนะคะ วิธีการประมวลผล จุดเริ่มต้น รับค่า P และ V หาค่าภาษี V หาค่าภาษี W หาค่าราคาสินค้าที่ไม่รวมภาษี ให้ค่าเป็นค่า A นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แสดงผลราคาภาษี แล้วก็ราคาสินค้าที่ไม่รวมภาษี แล้วก็สิ้นสุดค่ะ จะได้ผังงานโฟลว์ชาร์ตดังนี้นะคะ เริ่มต้นรับค่า พี วี แสดงค่า V เท่ากับ V หาร หนึ่งร้อย W เท่ากับ P คูณ V ใหญ่ A เท่ากับ P ใหญ่ลบ V ใหญ่ ดังนั้นนะคะ ต่อไป จะเป็นคำตอบของฟังก์ชัน สิบ ตำแหน่ง ทศนิยม สี่ ตำแหน่ง คำตอบของฟังก์ชัน สิบ ตำแหน่ง ทศนิยม สอง ตำแหน่ง แล้วก็สิ้นสุดค่ะ ฟังก์ชันที่การฟังก์ชันที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม Matlab ของภาษีมูลค่าเพิ่มจะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ฟังก์ชัน input เพื่อรับค่าข้อมูลเข้ามาในโปรแกรมค่ะ สอง ฟังก์ชันลบคูณและหาร ใช้ในการคำนวณเพื่อหาค่าค่ะ สาม ฟังก์ชัน fprint นะคะ ใช้เพื่อแสดงค่าหรือแสดงข้อความออกมาให้ผู้ใช้งานได้เห็นนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเขียนโปรแกรมค่ะ P นะคะจะเท่ากับ input ราคาสินค้าค่ะ ส่วน V เล็กนะคะจะเท่ากับ input ราคา แวต ค่ะ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ V ใหญ่นะคะจะเท่ากับ V เล็กหารด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ แล้วก็ปิดการแสดงค่าค่ะ W นะคะเท่ากับ P นะคะ ซึ่งเป็นราคาสินค้าคูณกับ V นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์ของ แวต ค่ะ หารด้วย หนึ่งร้อย ต่อมานะคะ A เท่ากับ P ลบ W ค่ะ แล้วก็ปิดคำสนปิดการแสดงผลไว้ ต่อมานะคะ F print ค่ะ ราคาสินค้า ราคา แวต ค่ะ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ F backslash n แสดงค่า W ค่ะ ต่อมานะคะ F print ราคาสินค้าไม่รวม แวต นะคะ ก็คือ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ F backslash n แสดงค่า A ค่ะ ตัวอย่างการใช้งานโปรแกรมนะคะ ในการหาภาษีมูลค่าเพิ่มนี้นะคะ หนึ่งนะคะ ให้เปิดโปรแกรม Matlab ซึ่งโปรแกรม Matlab นี้จะเป็นโปรแกรม Matlab จากโมบายนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะกดเครื่องหมายบวกที่มุมขวามือค่ะ จากนั้นนะคะ เราให้กดคำว่า new script ค่ะ กด new script นะคะ เพื่อที่จะทำเป็น script file ค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถตั้งชื่อ ตั้งชื่อสคริปต์ ตั้งชื่อไฟล์ของเราได้เลยค่ะ แล้วก็กด แล้วก็กด create ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เขียนโปรแกรมค่ะ ดังที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ P เท่ากับ input ราคาสินค้า V เท่ากับ input แวต เปอร์เซ็นต์ V ใหญ่เท่ากับ V เล็ก back ก็คือหารนะคะ หาร หนึ่งร้อย ปิดค่า W เท่ากับ P เล็กคูณ V ใหญ่ ปิดค่าแสดงข้อมูลค่ะ A ใหญ่นะคะ เท่ากับ P ลบ W ปิดค่าแสดงข้อมูลค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น F print ราคาสินค้า แวต เปอร์เซ็นต์ สิบจุดสอง F backslash n แสดงค่า W ค่ะ แล้วก็ F print ราคาสินค้าไม่รวม แวต นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ F backslash n แสดงค่า A ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ มันจะเป็นการคำ มันจะเป็นการคำนวณค่าและรันค่าต่อไปค่ะ นี่นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบการคำนวณระหว่างโปรแกรมและคำนวณมือค่ะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะคะว่าระหว่างคำนวณโปรแกรมและคำนวณมือเนี่ยจะได้ค่าคำตอบเท่ากัน แต่คำนวณด้วยโปรแกรมจะใช้ระยะเวลาที่น้อยกว่า และได้ความแม่นยำที่มากกว่าค่ะ
ต่อมา เอาใหม่ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นการสรุป เอาใหม่ ต่อมานะคะก็จะเป็นการสรุปค่ะ ในการเขียนโปรแกรมเรื่องนี้ เราจะมีการกำหนดค่าและกำหนดตัวแปรชัดเจน เพื่อให้เขียนสูตรโปรแกรมได้ถูกต้องและไม่สับสนค่ะ
รายงานเล่มนี้นะคะจัดทำโดยนางสาวดวงกมลโสภาวันค่ะ นี่เราต้องพูดไหมว่ารายงานเล่มนี้นะคะจัดทำโดยดิฉันนางสาวดวงกมลโสภาวันต่อไปก็เขาก็จะเธอก็ปิดไมค์แล้วเขาก็จะพูดอะไรอย่างนี้โอเคบอกโอเค
เราเป็นคนเปิดใช่ไหม รายงานเล่มนี้นะคะ จัดทำโดยนางสาวนกมลโสภาวรรณค่ะ
และดิฉันนางสาวบุษยมาศศรีลาวงศ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวพรหมพิริยาศรีสุพรรณค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ